อันนี้คือหนูเห็นทุกคนยังวะ ฮัลโหล วันนี้มาไม่บอก สวัสดีจ้า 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 เมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่าถึงบ้านดึกมากแบบ ตีหนึ่ง เก่งมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลย มีก๋วยจั๊บ สวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ ทุกคนทำอะไรทุกคนว่างเหรอทำไมทุกคน หายไปไหนมา คิดถึงโยเกิร์ตเหมือนกัน <laughs> ไว้เดี๋ยวไปเที่ยวกันเมื่อพี่ว่างนะ คนดังย่านรังสิตบายเฟรมทุกไปดูคลิปใหม่ยังน้องลงคลิปใหม่แล้วด้วย ซื้อของในงบ500 บาท ทุกคนทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่ ใช่ หนูไม่ได้มาบอกเรื่องที่ไม่ได้ two shot เลย อยาก two shot ด้วยเหมือนกัน วันนี้เพิ่งกินก๋วยจั๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินตามนะ ได้เลย เดี๋ยวจะรอรับของขวัญนะคะ คิดถึงเหมือนกัน ใช่ ไปซื้อของกับน้องเฟรมมา ทุกคน ทุกคน ทุกคนไปดูแล้วก็ไปแชร์เยอะๆเลยนะ ใจร้ายมาก จริงเหรอ ทุกคนอยู่กับหนูมากี่ปีนะ 4 ปี 4 ปีหนูใจร้ายยังไงก่อน <laughs> แง่ ก็ไม่ได้มาอัปเดตนานมาก คือทุกคนแบบว่า จำอะไรนะ จำไลฟ์ที่หนูบอกได้ไหมว่าแบบหนูแบบเครียดอะไรแบบเนี้ย จำได้ไหม ก็ ทุกวันนี้ก็เรื่องเครียดนั้นก็ได้หายไปแล้ว แต่ว่าก็ยังเครียดอยู่ แต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น แต่ว่าวันนี้หนูมาบอกเรื่องเครียดที่หนูเคยบอกทุกคนได้แล้วว่าหนูอะยังบอกทุกคนไม่ได้ ทุกคนอยากรู้ไหม ใช่ วันนี้หนูพร้อมบอกเรื่องเครียดที่หนูเคยบอกทุกคนแล้ว <laughs> ทุกคนอยากรู้ไหม จะมาเล่าให้ฟัง ใช่ วันนี้บอกได้แล้ว สวัสดีครับ แต่ว่าสัญญาก่อนว่าถ้าบอกไปแล้วทุกคนจะไม่เครียด ได้ไหม กลัวอะไรไม่น่ากลัวเลยทุกคน เชื่อหนูเจ็บนิดเดียว <laughs> เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว ทุกคนฮึบนะ เห็นไหม หนูไม่ถูกหวยหรอก ฟังแล้วจะเครียดไหม เครียดแน่ๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีเอง แล้วทุกอย่างจะดีเอง สวัสดีครับ คิดถึงมาก โอเค ไม่เป็นไร เพราะหนูผ่านมาได้แล้ว ใช่ โอเค โอเคนะ ทุกคนเตรียมฟังนะ แต่ว่าทุกคนต้องไม่เครียดนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเค ก็ดิฉันนะคะ นางสาวชนิการบุษดีนะคะ ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ค่ะ เครียดไหม
เก่งมาก เก่งมาก
Oh my god
Congrats congrats ดีใจด้วย
ทุกคนห้ามเครียดนะ รู้ไหม
ไม่เครียดนะคะ
มือสั่นมาก
ทำได้เก่งมากเก่งมาก ฮือ
<laughs> วันนี้มีน้องเฟรมอยู่ด้วย จริงๆอ่ะไม่มีอะไรเลยเว้ยทุกคนแบบว่า โอเคหนูต้องฮึบก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเล่าให้ฟังไม่รู้เรื่อง โอเค ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่หนูไม่ได้เข้า Two Shot เดือนธันวาคมนะคะ แต่ว่า เพราะว่าหนูอ่ะก็พยายามบอกเท่าที่บอกได้นะ ก็รู้สึกว่า พยายามเต็มที่แล้วที่จะไม่นิ่งไป แต่ก็พยายาม บอกเท่าที่บอกได้ โอ้ยพี่ฮุบมาด้วย เย่ มาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังจริงๆไม่มีอะไรเลยจริงๆไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ จริงๆคิดมานานแล้วแบบคิดเรื่องนี้มานานมากๆตั้งแต่ เมื่อไหร่ไม่บอกแต่ว่ารู้ว่านานมากเพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็รู้สึกว่าเป็นเวลานึงที่คิดมาเสมอเลยแล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบปีนี้แบบถึงเวลาที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือหนูอะให้โอกาสตัวเองมาเยอะมากแล้วแล้วก็ได้ลองทำอะไรหลายอย่างกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างกับตัวเองอะเยอะมากแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากกับทุกช่วงเวลาที่ได้ใช้กับทุกคนแล้วก็ได้ใช้กับ BNK นะคะก็รู้สึกหนูมีความสุขมากจริงๆหนู appreciate ทุกอย่างเลยที่เกิดขึ้นนะคะขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็หนูดีใจมากที่ครั้งหนึ่งเราเคยรู้จักกันตรงนี้นะคะ ก็จริงๆมีความสุขมากหนูถึงหนูจะตื่นเต้นแล้วก็หูร้อนนิดหน่อยแต่ว่า หนูก็ตัดสินใจดีแล้วนะคะ แล้วอะไรดีล่ะจริงๆมันเป็นแค่ความรู้สึกอะไรดีความรู้สึกที่รู้สึกว่าทำทุกอย่างที่ทำได้ไปหมดแล้วแล้วก็ทำเต็มที่มากๆแล้วอยากจะลองเห็นตัวเอง ในมุมอื่นๆดูบ้างแล้วก็ช่วงนี้หนูก็แบบเรียนด้วยแล้วก็รู้สึกว่า หนูพูดคำนี้กับทุกคนมาตลอดว่าอยากทำให้ทุกคนแบบภูมิใจเยอะๆเลยแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยหนูไม่รู้ว่าหนูจะสามารถทำเรื่องภูมิใจอะไรให้ทุกคนดูได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไว้อนาคตเมื่อมีโอกาสหรือว่า อะไรก็แล้วแต่แบบหนูจะไปหาเรื่องภูมิใจมาให้ทุกคนภูมิใจอีกเยอะๆเลย ประมาณนั้น ใช่ โอ้รู้สึกอุ้ยแต่ว่ารู้สึกโล่งรู้สึกไม่เหมือนที่คิดไว้โอเคตอนแรกหนูคิดว่าหนูน่าจะร้องไห้จนพูดไม่รู้เรื่องแต่ว่าทุกคนมีคำถามอะไรทุกคนถามได้นะคะแต่ว่าจริงๆก็ ไม่ จริงๆไม่มีอะไรติดค้าง เลยสักนิดเดียวรู้สึกดีมากที่มีน้องเฟรมอยู่ข้างๆหนูนะคะ
ได้ ก็ตั้งแต่ดาเลโนก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่รู้สึกใช่รู้สึก
complete แล้ว
complete มากที่แบบว่าโอเคแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วได้ทำหลายๆอย่างแล้วที่ทำได้นั่นแหละหนูทำทุกอย่างที่ทำได้ไปหมดแล้วแล้วก็ขอบคุณ BNK นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็จริงๆอยากอยู่กับ เพื่อนๆมากๆแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบโอเคทุกคนยุ่งมากๆแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็ขอบคุณพี่เชอร์มากๆนะคะที่คอยเขาเรียกว่าอะไรนะดูแลแล้วก็คอยแนะนำสิ่งต่างๆแล้วก็คอยช่วยประสานงานช่วยทำให้หนูแบบสบายใจนะคะในวันที่หนูรู้สึกทุกข์ใจอะไรอย่างนี้ อยากไปเส้นทางอะไรต่อจากนี้หรอคะไม่บอกหรอกต้องไป follow IG ใหม่ก่อน <laughs>
มีชื่อไหมเนี่ย spoil ชื่อ
มีค่ะก็ทุกคนคือจริงๆหนูยังไม่ได้ ทำคือหนูอะจะใช้ไออินสตาแกรมใหม่ด้วย ซึ่งหนูไม่เครียดนะทุกคนแบบว่าจริงๆชิลมากๆแล้วก็ ได้เดี๋ยวหนูจะบอกทุกคนเลยดีหรือว่าหนูจะรอลง story ก่อนเพราะว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นแบบ acc ที่แบบไม่มีอะไรเลยทุกคนหนูเพิ่งเปิดอะไรเงี้ย หนูไม่รู้ว่ามันเป็นครั้งแรก <laughs> ก็อยู่ถึงงานไหน ก็อยู่ถึงวันนี้แหละวันสุดท้ายแหละ
แม้แต่เราก็ได้เจอกันแบบงานอีเวนต์อยู่แล้วเพราะว่า BNK ก็มีอีเวนต์บ่อยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อยู่ถึงงานนี้แหละอยู่ถึงงานนี้ก็จริงๆไม่เสียดายที่ไม่มีงานได้อำลาแบบว่าได้เจอทุกคนเลย
อืม
ไม่มีเวลาเลย ใช่ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสละกันเดี๋ยวจัดแฟนมีตให้ก็ได้ <laughs> ให้ก็ได้ อยากเจอหนูอยากเจอทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างนี้ คือมันวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยก็เลยโอเคหนูโอเคกับทุกสิ่งที่หนูเลือกแล้วอะไรเงี้ย ดีใจมากที่ครั้งหนึ่งได้มีนามสกุลนี้แล้วก็ได้เจอเฟรมด้วยแบบมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในวัยรุ่นป่ะเพราะตอนนั้นหนู16
อู้
รู้สึกว่าเป็นวัยรุ่นแล้วตอนนั้นเฟรมก็15แล้ววันนี้นะคะวันนี้หนู21เฟรม 20ก็อยู่กันมาช่วงนึงรู้สึกว่านี่แหละคือแบบว่า
20
นี่คือแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็สิ่งที่มีค่ามากที่ได้เจออีกอย่างหนึ่งใช่วันคือวันนี้เลย ใช่พูดแล้วไม่คืนคำ ใช่
จริงๆน้องๆรุ่นสี่รุ่นห้าก็ support พวกเรามาตลอด
ใช่ใช่ใช่ก็ดีใจมากหนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยแต่ว่า เนี่ย ก็หนูโอเคแล้วหนูมีเรื่องที่จะบอกทุกคนเท่านี้แหละ ก็เดี๋ยวหนูบอก Instagram หนูใช่ไหมแล้วทุกคนไป follow ไว้ก่อนก็ได้แล้วทีนี้หนูจะลงเป็น ให้แบบรีแบบ move ไปตรงนู้นกันใน story ก็ได้
อืม
ประมาณนั้น หนูรัก เอ้ยหนูยังไม่ได้บอกว่าหนูรักทุกคนมากเลยหนูขอโทษที่ทำมันออกมาได้ดีที่สุดหนูทำดีที่สุดแล้วทุกคนหนูขอโทษที่แบบว่าไม่ได้แบบมีเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเวลาแบบอยู่กับทุกคนแล้วก็มีเวลาลากันแบบขอโทษที่ไม่ได้มีตรงนั้นอะไรอย่างนั้นแล้วก็ขอโทษที่อยู่ไม่ถึง two shot เลย แต่ว่าหนูดีใจทุกครั้งที่หนูได้เจอทุกคน มากๆนะคะไม่ว่าจะแบบใกล้หรือไกลขอบคุณที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนสุดขอบของประเทศไทยก็ยังหาเวลาแบบมาหาหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษมากจริงๆถ้าว่าก็ทำดีที่สุดแล้ว รักทุกคนมากแบบหนูเสียใจมากจริงๆที่ มีคนบอกว่าแบบหนูอะใจร้าย คือหนูรู้สึกว่าหนูทำดีที่สุดแล้วทุกคนแบบ คือหนูอะ หนูทำเพื่อทุกคนจริงๆนะหมายถึงว่า ทำเพื่อคนอื่นก่อนตัวเองอะรู้สึกว่าครั้งนี้หนูขอทำเพื่อตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อภัยกันหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาไถ่โทษที่หลัง แต่ว่าสัญญาว่าจะมางอแน่นอน
อืม แต่จริงนะที่แบบเข็มทำให้คนอื่นก่อนเพราะว่าแบบ backstage หลังวงเข็มก็เป็นคนแบบนี้มาตลอด
หนูแค่รู้สึก
แบบว่า เออเดี๋ยวหยิบของให้เดี๋ยวทำให้หมดทุกอย่างเลย
แค่ ใช่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบอกว่าหนูใจร้ายเพราะว่า หนูอะก็พยายามเอาทุกคนเป็นแบบ priority แรกสุดๆแล้วอะไรเงี้ย โอเคก็ Instagram หนูคือแบบว่า JK JK อย่างเดียว JK น่าจะตัวเล็กป่ะ JK แล้วก็ชนิการชื่อหนูชื่อนี้ ก็ไปฟอลกันได้นะคะเดี๋ยวจะพยายาม แน่นอนว่าจะพยายาม active แล้วก็ทำให้ดีขึ้นไปอีก ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะ
เฮ้ย
นี่จะคือไลฟ์สุดท้ายของหนูแล้วทุกคน
เธอจะทิ้งฉันเหรอ
ก็จะอยู่กับเธอตลอดไป <laughs> ได้เลยโอ้ยขอบคุณนะมีน
ร้อนเลยเนี่ย
ตรงหนูอุณหภูมิร้อนมากแบบหูร้อนหน้าร้อนไปหมดเลย ได้อยากฟังหนูร้องเพลงได้เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังบ่อยๆนะ
ได้ฟังแน่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่อยู่กับหนูมาตั้งนานนาน หนูร้องไห้แทนพี่ไปหมดแล้วนี่ หนูรักและขอโทษนะคะ จริงๆหนูอยากร้องไห้มากที่สุดเลยเว้ยแต่ว่าหนูไม่อยากร้องไห้ทุกคนเห็นหรอก ได้เดี๋ยวจบแล้วแล้วจะไปเปิด IG ให้นะทุกคน ขอบคุณมากนะเบงเคขอบคุณทุก stage แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ staff ทุกคนขอบคุณทุกคนหมดเลยนะคะขอบคุณมากขอบคุณคุณครูนะคะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณ
ขอบคุณครู
Destiny ด้วยไว้เจอกัน โอกาสหน้าเดี๋ยวไว้ทำให้ภูมิใจในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายหนู บ๊ายบาย หนูรักทุกคนมากเลยบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายขอบคุณนะครับ
<laughs>
บ๊ายบาย เผื่อทุกคนอยากพิมพ์อะไรเพิ่มบ๊ายบาย ยัง DM มาได้เหมือนเดิมนะ หนูยังเห็น Account ตอนนี้ยังเห็น Account BNK อยู่ค่ะ ยังอ่านได้อยู่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รักนะ เจอกันแฟนมีตบ๊ายบาย กดเร็ว
กันละ
กดเร็ว พี่ไม่อยากเป็นคนกดเอง พี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ